ในส่วนของจังหวัดพังงานะคะ หลายภาคส่วนเองนั้นนะคะ ก็ได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีสึนามิค่ะ ที่สวนอนุสรณ์สถานสึนามินะคะ ที่บ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา หลายหน่วยงานในจังหวัดพังงาเองนะคะ ก็อาทิสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงา สำนักงานองค์การ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา องค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วง ได้จัดกิจกรรมรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีสึนามิ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการวางดอกไม้ไว้อาลัยการประกอบพิธีทางศาสนารวมสารรวมทั้งหมด สาม ศาสนานะคะ ทั้งศาสนาพุทธ คริสต์ และอิสลาม โดยมีนายดำรงฉิมทัพ นายอำเภอตะกั่วป่าเป็นประธานในพิธีค่ะ
นายอำเภอตะกั่วป่ากล่าวนะคะว่าเหตุการณ์สึนามิแม้จะผ่านมาเป็นเวลานานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้สูญเสีย โดยพื้นที่บ้านน้ำเค็มเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ มีบ้านเรือนเสียหายกว่า สองพัน หลัง และมีจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยภายในงานมีญาติของผู้สูญเสียนำภาพผู้เสียชีวิตมาร่วมในพิธีทำบุญด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ ทุกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี พื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันจะมีการจัดพิธีรำลึกถึงผู้สูญเสียเป็นประจำทุกปีเพื่อให้สังคมไม่ลืมบทเรียนที่เกิดขึ้น และยังเป็นการย้ำเตือนประชาชนให้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างระมัดระวังค่ะ